เปิดความสัมพันธ์กวางกมลชนกบิ๊กศรุตที่หลายคนไม่เคยรู้ ยังมีอีกหลายเรื่องราวของศิลปิน ดาราคนดังที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นญาติกัน นามสกุลเดียวกัน เช่นเดียวกับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ กวางกมลชนกเขมโยธิน และนักแสดงชายคนเก่งบิ๊กศรุตวิจิตรานนท์ เราจะเห็นผลงานของทั้งมากมายผ่านจอแก้ว และตอนนี้ทั้งคู่กำลังมีผลงานร่วมกัน มีเรื่องที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน ที่ล่าสุดทางด้านกวางได้โพสต์ภาพคู่บิ๊กขณะเข้ากองถ่าย ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งหลุดโฟกัสทักเรื่องความสัมพันธ์ว่าในชีวิตจริงพี่บิ๊กเป็นญาติไหมครับพี่กวาง งานนี้กวางตอบว่าลูกพี่ลูกน้องของพี่น็อตค่ะ รู้แบบนี้แล้วชาวเน็ตก็แห่ชมความหน้าตาดีทั้งบ้านเลยล่ะจ้า